เอามาอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาให้ความรู้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ เครื่องตัดหญ้านะที่เป็นคาบูแบบเนี้ย ผมจะมาสรุปสั้นๆประมาณสองนาทีนะครับ ว่าหลักการทำงาน ของคาบูมันเป็นไงนะแบบฉบับเข้าใจง่ายนะว่ามันทำงานยังไงนะนิดๆหน่อยๆเราไม่ต้องเปลี่ยนคาบูนะครับ นิดๆหน่อยๆเราไม่ต้องพาไปหาช่างก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมให้ความรู้นะ พอเปิดออกมาเราก็จะเห็นนะเนี่ยลูกลอยนะ อ่างคาบูแล้วก็ชุดเข็มน้ำมันเดี๋ยวผมพามาดูว่ามันจ่ายน้ำมันยังไงกันแน่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาปากเกณฑ์ออกก่อนนะ แป๊บเดียวสองนาทีทันไหมสี่สิบเอ็ดแล้วไม่ทันนะประมาณห้านาทีก็ได้ ห้านาทีนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะต่อสลักอ่ะที่ยึดก้ามปูก่อน แล้วก็ไอ้ตัวนี้เอาหลักการดึงน้ำมันก่อน ว่ามันดึงน้ำมันมันขึ้นไปยังไงอ่ะน้ำมันมันขึ้นไป อ่ะอันนี้โชค น้ำมันมันขึ้นไปยังไงนะ อ๋อดูไว้ชัดๆเลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากอ่าพออยากจะมีความรู้บ้างว่า ว่ามันมันหลักการยังไงเอาดูง่ายๆนะ เห็นหรือเปล่าเห็นเข็มนั้นหรือเปล่านะ เข็มตัวนั้นอันนี้ลูกเร่งนะลูกเร่งตัวสีดำอ่ะ มันก็จะโยงกับสายการเร่งมันจะดึงมันจะดึงเข็มเงี้ยดึงขึ้นดึงลงเงี้ย เวลามันดึงอ่ะเข็มตัวเนี้ยเข็มมันเนี้ย แหลมๆเนี่ยมันจะไปปิดท่อน้ำมันด้านในอ่ะ ถ้ามัน เวลาเราไม่เร่งมันก็จะจมอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ในนี้นะดูภาพนะ มันจะอยู่เนี้ยอ่าเวลาเราไม่เร่งใช่ไหมน้ำมันก็ไม่ออกไปเครื่องก็ไม่เดินนะ แต่เวลาเราเร่งมันก็ยกขึ้นมาเห็นไหมเมื่อตะกี้ตาม รอบแรกอ่ะอ่าเวลาเราเร่งอ่ะมันจะมันจะเยอะเงี้ยอ่ายกเงี้ย แล้วก็น้ำมันมันจะออกทางไหนมันจะออกทางรูนี้เนี่ย รูนี้เลยแล้วก็มันเข้าไปในรีดวาล์วแล้วก็ออกทางรูนี้เดี๋ยวนะเห็นไหม รูนี้รูนี้อ่าแล้วก็ออกไปทางรีดวาล์วแล้วก็ไปเข้าไปห้องเครื่องแล้วก็เผาไหม้นะและไอ้เข็มตัวเนี้ย มันเปิดน้ำมันยังไงหลักการทำงานเอามาดูกัน ง่ายง่ายมาก เผื่อใครที่จะ ไปเปิดร้านอ้าว ไอ้เข็มตัวเนี้ยที่มันฝังอยู่ในเนี้ยมันจะอยู่รูปแบบเนี้ยมันจะฝังเนี้ย และ แล้วมันมันมันดึงน้ำมันไอเนี้ยไอเนี้ยมันปิดอยู่อย่างนี้นี่ นึกภาพตามมันปิดอย่างนี้แล้วมันจะมีรูเล็กๆอ่ะ ถ้ามันปิดอ่ะ เข็มตัวเข็มตัวเนี้ยมันปิดรูหมดแล้วเห็นไหม มันปิดรูหมดแล้วรูเล็กอ่ะน้ำมันมันจะขึ้นทางเนี้ย แล้วมันจะอยู่อย่างเงี้ย แล้วรูนี้รูนี้จะเป็นรูจ่ายน้ำมันอีกชุดหนึ่งอ่ะมันจะปิดอยู่อย่างเงี้ยเวลาเราเร่งยกขึ้นเร่งยกขึ้นเร่งยกขึ้น น้ำมันมันขึ้นมาทางรูเนี้ย มันดูดมาทางข้างแล้วก็ด้านล่างแล้วมันจะขึ้นมาทางรูเนี้ย เร่งบึ้นบึ้นบึ้นมันจะขึ้นอย่างเงี้ย ง่ายๆเลยหลักการเนี่ยดูเวลาเราจะเปลี่ยนนะ ดูที่เข็มอ่ะมันจะมีตะไคร่แล้วก็มันจะบางมากถ้าใช้งานบ่อยเข็มมันจะบางพอเข็มมันบางนะมันก็ปิดไม่สนิทไงตรงเนี้ย มันเริ่มปิดไม่สนิทอ่ะพอปิดไม่สนิท เครื่องมันก็เดินไม่นิ่งนะเพราะน้ำมันมันก็ มันจะขึ้นมาทางขอบด้านข้างอ่ะเนี่ยมันจะขึ้นมาทางขอบด้านข้างที่เข็มเนี่ย มันจะขึ้นมาทางด้านล่างเวลาเราเร่งใช่ไหมบีบก็เร่งบึ้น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 เงี้ยอ่าเห็นป่ะ อ่าถ้าเข็มมันมันรีบมันผอมเพื่อให้เข็มมันผอมอ่ะแล้วก็ เข็มมันผอมมันก็เร่งไม่เสมอแต่ถ้าเข็มมัน อ้วนอ้วนเกิดจากพวกตะไคร่อ่าพวกเขาเรียกว่า อ่าค่าออกเตนของน้ำมันเบนซินเวลามันระเหยอ่ะมันก็จะมียางนะเศษหลงเหลือของของน้ำมันเบนซินอ่ะคือจะมียางเกาะมันจะเกาะที่เข็มเราใช้อะไรถูถูถูเข้าไปก็ได้ผ้าอะไรก็ได้นะกัดเข้าไปนะ หลักการทำงานเห็นไหมเห็นเห็นปลายเข็มไหมดูดิ นี่ดู มันปิดสนิทเลยอ่ะแล้วมันจะขึ้นทาง มันจะดึงน้ำมันทางรูด้านล่างนะ ดึงน้ำมันทางรูด้านล่างเสร็จ เวลาเราเร่งปุ๊บขึ้นอย่างเงี้ยปุ๊บขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเข็มมันบางอ่าแสดงว่าเครื่องเดินไม่เสมอแต่ก็มีหลายสาเหตุ อ่าปะปนกันไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะแต่หลักๆที่เครื่องเดินไม่เสมอมันเกิดจากเข็มนะเปลี่ยนเฉพาะเข็ม บางรุ่นลูกเร่ง ลูกเร่งมันสึกด้านข้างลูกเร่งก็มีผลนะเพราะลูกเร่งมันมีหน้าที่ปิด มันจะปิดตรงนี้หมดเลยนะ อ่าลูกเร่งมันปิดหมดถ้าลูกเร่งสึกหรือบางนะ มันก็จะน้ำมันก็จะขึ้นไปด้านข้างด้วยนะ ขึ้นไปด้านข้าง ขึ้นไปด้านข้างทำให้เครื่องมันมันรู้สึกเดินไม่สม่ำเสมอนะ ทีนี้ไอ้ประเด็นหนึ่งไอ้ที่น้ำมันชอบพูดน้ำมันท่วมกระบูอะไรทักอย่างเนี่ยบางคนก็เถียงจังนะ น้ำมันท่วมหลักการทำงานก็คือง่ายๆนะ ก็คือเข็มตัวเนี้ยคือน้ำมันนะมันจะปล่อยทางรูนี้ แล้วมันจะปิดกับตัวนี้ เวลาน้ำมันหมดไอ้นี่มันจะกางออกมานะ อ่าเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งอ่า เวลาน้ำมันเราตัดบดเราเร่งเยอะบดมันก็จะกางมาอย่างเงี้ยแต่พอน้ำมันเต็มมันก็ขึ้นไปปิดปุ๊บอ่าแล้วก็มันไม่รั่วแต่สาเหตุที่มันรั่วก็มีมีเศษขยะเข้าไปอุดตรงเนี้ย ทำให้ไอ้ตัวเนี้ยปิดไปไม่ถึงปกติมันปิดสนิทอย่างเงี้ยแต่มันปิดไม่ถึงมันปิดอยู่ครึ่งเดียวแล้วน้ำมันรั่วพอรั่วไปไหน รั่วมันก็ไม่รู้จะพาไปทางไหนมันก็พากลับไปทางไหนบ้างทางท่อน้ำมันย้อนกลับไงเนี่ย มันจะพาขึ้นทางเนี้ยแล้วไปย้อนทางข้างเนี้ย เนี่ยน้ำมันจะรั่วทางข้างแล้วก็เต็มไปหมดเลยวิธีแก้ง่ายก็ไม่ต้องทำอะไรเคาะกับพื้นก็ได้ถ้าเป็นเศษเล็กๆเคาะกับพื้นมันก็หลุดแล้ว แต่ถ้าไม่หลุดก็คือต้องล้างคาบูอะลองล้างคาบูถ้าแกะเป็นก็ล้างเอาเองนะ ง่ายๆนะหลักการทำงานของเข็มตัวจ่ายน้ำมันก็แค่นี้เองไม่มีอะไรนะครับน้ำมันลงทางนี้เสร็จลงทางนี้ แล้วก็มาลงทางนี้ เนี่ยลงทางนี้แล้วก็มาลงทางนี้แล้วก็พอน้ำมันเราเร่งหมดก็ไอ้เข็มนี่กลางออกมานะครับแล้วก็เปิดน้ำมันตรงนู้นแล้วพอน้ำมันเร่งไปจนหมดน้ำมันเต็มปิด ปิดไม่สนิทเกิดอะไรครับเกิดกระยาอุดมารูนี้ ถ้าไปแบบมีสายก็ไปทางสายนะ ทีนี้ถ้ามันรั่วทางสายก็ ก็ก็ได้ก็ก็ก็จับเครื่องโขกกับพื้นเลย จับโขกกับพื้นเสร็จ ถ้ามันเป็นเศษเล็กมันก็หลุดออกมาได้ แต่ถ้าเศษใหญ่ไม่หลุดล้างอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก็มี เพียงแค่นี้นะครับบางทีเราไม่ต้องมาที่ร้านก็ได้นะง่ายๆแต่วันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ